ผู้นำที่ดีครับควรเป็นผู้นำเหมือนอย่างอาจารย์เปาโลครับเพราะว่า ตัวท่านเองไม่เอาเกียรติของพระเจ้ามาเป็นของตนเองครับ การรับใช้ของอาจารย์เปาโล ท่านไม่อยากให้ตัวท่านเป็นสาเหตุ ของความ เกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย คิดว่าเป็นสิทธิ์ของใครดีกว่ากันบาปแห่งความเย่อหยิ่งกำลังทวีขึ้นในคริสตจักรของพระเจ้าพี่น้องที่รักครับในคริสตในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สี่บทที่ห้าบทที่หกนั้นมีหลายเรื่องหลายราวเลยทีเดียวที่เป็นสาเหตุทำให้คริสตจักรเกิดความแตกแยก เรื่องแรกก็คือเรื่องการแตกก๊กแตกเหล่าการติดตามผู้นำผู้นำที่ดีอยากใหญ่เกินกว่าพระเยซูคริสต์ผู้นำที่ดีควรถ่อมใจเราต้องรู้ว่าถ้าเราติดตามผู้นำมากกว่าติดตามพระเยซูคริสต์ให้ความสำคัญของผู้นำมากกว่า พระเยซูคริสต์เรากำลัง เดินทางผิดเรากำลังมีความเชื่อที่ผิดมีความจงรักภักดีมีความศรัทธาที่ผิดแทนที่เราจะมองที่พระเจ้าเรากลับมองที่มนุษย์ท่านที่รักครับบทที่ห้าบทที่หกก็เหมือนกันมีสองสาเหตุเรื่องความบาปเรื่องการล่วงประเวณีนะครับเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดด้วยกันครับบทที่สี่บทที่ห้าที่หกของพระธรรมหนึ่งโครินธ์นะครับ Thanon Sophonwisan จะสรุปให้พี่น้องฟังเช่นเคยในในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบในหนึ่งปีครับเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันครับ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ครับ อาจารย์เปาโลขอร้อง คริสเตียนในเมืองโครินธ์ว่า อย่าถือว่าตัวท่านอาจารย์เปาโลอพอลโลหรือเปโตรเป็นผู้นำนะครับของกลุ่มคริสเตียนที่มีความแตกแยก อาจารย์เปาโลไม่ว่าเปาโลอพอลโลเปโตร ไม่เคยคิดนะครับว่าตัวเองเด่นกว่าใครตัวเองมีความรู้มากกว่าใครเขาไม่ได้เคยคิดแบบนั้นดังนั้นจึงบอกให้คริสเตียน ในเมืองโครินธ์ทั้งหมดทราบด้วยว่า ตัวเขาเองเป็นเพียงผู้รับใช้ เป็นเพียงผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงมอบหมายให้อารักขาข้อล้ำลึกคือเรื่องราวข่าวประเสริฐของพระเยซูคริสต์เรื่องราวแห่งความรอดในพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ทรงตายและเป็นขึ้นจากความตายเพื่อนำพวกเขากลับมาหาพระเจ้าพระบิดา หน้าที่ของเขาคือทำตามคำสั่ง จอมเจ้านายเท่านั้นเอง อาจารย์เปาโลจึงเตือนใจพวกพี่น้องคริสเตียนในเมืองโครินธ์ว่า พวกเขาทั้งหลายจะต้องไม่ตัดสินนะฮะ ว่า ใครเป็นผู้รับใช้ ของพระเยซูคริสต์ดีกว่ากัน เพราะเมื่อใดก็ตามที่เราตัดสินคนอื่น แสดงว่าเรากำลังคิดว่าตัวเรา คนของเรา ดีกว่าคนอื่น อันนั้นเรียกว่าบาปแห่งความยะโสโอหังแล้วครับท่านที่รักครับ อาจารย์เปาโลนะครับ บอกเราเรื่องนี้ทำทำให้เรื่องนี้สอนใจเราด้วยนะครับ เวลาเราฟังคำเทศนาเนี่ยอย่าไปคิดว่าโอ้ฉันชอบอาจารย์คนนี้ นะอาจารย์คนนี้เทศดีกว่าคนนี้นะฉันชอบฟังแต่คนเนี้ย นะโอ้ชอบฟังแต่อาจารย์ธนนท์นะอาจารย์ธนนท์เทศดีนะ นะโอ้อยากจะฟังแต่อาจารย์พี่น้องครับอย่าคิดแบบนั้นฮะ พระวจนะพระเจ้า ไม่ว่าออกจากปากใคร ออกจากปากคนงานที่มีความสัตย์ซื่อต่อพระวจนะนั้น พระวจนะนั้นมีฤทธิเดชครับ อย่าไปฟังเพียงทักษะ ลีลาโวหารแต่ให้ฟังเนื้อความของพระวจนะ เพราะในเนื้อความของพระวจนะนั้นเป็นข่าวสารที่พระเจ้าต้องการพูดกับเราคุยกับเราดังนั้นพี่น้องที่รักครับอย่าไปยึดติดว่าโอ้อาจารย์คนนี้เทศดีเทศสนุกสนานเทศแล้วไม่ง่วง แต่แท้จริงแล้วครับ เรากำลังหลงในตัวมนุษย์มากกว่าในพระวจนะพระเจ้านะครับ ท่านที่รักครับ พวกเราทุกคนเนี่ยอาจจะติดตามผู้นำได้ง่าย ในกรณีนี้นะครับอาจารย์เปาโลเตือนพวกเราไม่ให้หลงภาคภูมิใจในตัวผู้นำมากเกินไป เรารักได้ครับเราชอบได้ครับเราศรัทธาได้แต่ความรักความชอบเหล่านั้นอย่าให้มีมากเกินกว่าพระเยซูคริสต์เพราะผู้นำที่แท้จริง เขาคือตัวแทนของพระเยซูคริสต์ เขาคือผู้รับใช้ของพระเยซูคริสต์ คนที่พระเยซูคริสต์สั่งให้เขาออกไปสั่งให้เขาทำสั่งให้เขาสอนท่านที่รักครับ การเป็นผู้รับใช้พระเยซูคริสต์เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่มีความสุขสบายนะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่ เรียกอะไร มีความสบายใจเพราะว่าปัญหาภาระต่างๆอยู่ในบ่าของผู้รับใช้คนที่เป็นศิษยาภิบาลหมดนะ กำลังบอกว่าการเป็นผู้รับใช้พระเยซูคริสต์ตัวเขาเองเนี่ยเขาไม่ได้มีความ ภาคภูมิใจที่ว่ามาเป็นผู้รับใช้จะทำให้คนนั้นชอบเป็นเป็นที่นิยม popular อย่างนี้นะครับไม่ใช่เลยครับเหมือนอาจารย์เปาโลบอกว่า ผู้นำฝ่ายจิตวิญญาณที่แท้จริง เป็นคนที่พระเจ้าส่งมาเป็นผู้รับใช้พระเจ้า สิ่งที่เขาได้รับมาให้สั่งให้ทำเนี่ยนะฮะ เป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงมอบหมายให้เขาดังนั้นความจงรักที่เรามี ความรักที่เรามีความศรัทธาที่เรามี เราควรให้กับพระเยซูคริสต์มากกว่าผู้นำเอเมนไหมครับ ครับ ขอบคุณพระเจ้าครับท่านที่รักครับเรามาดูนะครับถ้าในคริสตจักรมีการถกเถียงอย่างเงี้ยอ๋อชอบอาจารย์คนนี้อาจารย์โอ้สัปดาห์นี้อาจารย์คนนี้เทศดีใจจังเลย โอ้สัปดาห์คนนี้อาจารย์เทศคนนี้อีกแล้วโอ้เบื่อไม่อยากจะมาโบสถ์เลย ท่านที่รักครับถ้าเราในคริสตจักรมีการถกเถียง กันเรื่องแบบนี้นะครับ แสดงว่า เรากำลังให้ความสำคัญอะไรบางอย่างผิดไปเพราะว่าคริสตจักรพูดแต่เรื่องความแตกแยกชอบอันนั้นชอบอันนี้ แสดงว่า สิ่งนั้นมันมีความสำคัญมากกว่าการประกาศข่าวประเสริฐ ถ้าสิ่งนั้นมีความสำคัญมากกว่าการประกาศข่าวประเสริฐแสดงว่าคริสตจักรของพระเยซูคริสต์นั้นกำลังไปผิดทางแล้วครับพี่น้องครับในเมืองโครินธ์เวลานั้นเกิดการแตกแยกเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับไปติดตามนักเทศน์ที่ชื่นชอบฮะ และต่างก็หลงปักใจว่ากลุ่มของตนเองมีมีความจริงมีความสมบูรณ์นะทำให้เกิดความเย่อหยิ่งในฝ่ายวิญญาณขึ้น อาจารย์เปาโลจึงหนุนใจกลุ่มต่างๆว่าโอ้ยอย่าอวดอ้าง อย่าอวดอ้างแบบนั้น อย่าผูกตัวเองติดกับนักเทศน์คนใดคนหนึ่งเพราะนักเทศน์แต่ละคนนั้นล้วนแต่เป็นเพียงผู้รับใช้พระเจ้านะครับ เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ต้อยต่ำเท่านั้นเอง นะฮะ ท่านที่รักครับเขาทั้งหลายนั้นยอมทนทุกข์เพื่อข่าวประเสริฐทุกคนแหละฮะ ทุกคน เป็นทาสของพระเยซูคริสต์ด้วยกันทั้งนั้นไม่มีนักเทศน์คนใดครับที่จะเด่นเกินกว่าพระเยซูคริสต์ถ้านักเทศน์คนไหนเด่นกว่าพระเยซูคริสต์ยกตัวเองสูงกว่าพระเยซูคริสต์พี่น้องห่างๆเขาไว้นะครับ ในบทที่ห้าครับมีความวุ่นวายเกิดขึ้นในคริสตจักรเมืองโครินธ์ เนื่องจากว่ามีพี่น้องคนหนึ่งในคริสตจักรเมืองโครินธ์นั้น ได้ร่วงประเวณีกับแม่เลี้ยงของตนเองในคริสตจักรนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นแย่ยิ่งกว่านั้นคือสมาชิกในคริสตจักรทุกคนรู้ครับแต่เมินเฉยกับปัญหาที่เกิดขึ้นนี้อาจารย์เปาโลบอกว่า พวกเขาทั้งหลายนั้น ที่อยู่ในคริสตจักรทุกคนมีหน้าที่รักษา มาตรฐานศีลธรรมตามที่ปรากฏในพระบัญญัติของพระเจ้าว่า แม้เราไม่ควรพิพากษาคนอื่นแต่พระเจ้าบอกให้เราอย่าอดทนต่อความบาปอย่าปล่อยปละละเลยความบาปที่เกิดขึ้นในคริสตจักรครับ ดังนั้นคริสตจักรควรจัดการกับความบาป ทุกๆอย่างโดยเฉพาะบาปร้ายแรงบาปที่ฉาวโฉ่แบบนี้ นะในหมู่สมาชิกพี่น้องถ้าปล่อยไว้ครับ มันจะเป็นแบบอย่าง นะแล้วก็พี่น้องจะในในโบสถ์ก็จะคอรหาว่าอาจารย์คนนี้ทำไมทำได้ ทำไมคนนี้ทำไม่ได้ทำไมอาจารย์ลำเอียงมันเกิดการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายแบ่งฟักแบ่งพรรคแบ่งพวกในคริสตจักรครับนี่แหละครับอาจารย์เปาโลจึงแนะนำครับถ้ามีคนทำบาปแบบนั้น ทำบาปที่ชั่วร้ายทำบาปที่ฉาวโฉ่เนี่ย ควรจะมอบเขาไว้ให้กับซาตาน หมายความว่าไงหมายความว่าไม่ให้เขาอยู่กับชุมชนผู้เชื่ออีกต่อไป เมื่อเขาไม่มี ชุมชนผู้เชื่อที่เขาจะเกื้อกูลในฝ่ายจิตวิญญาณแล้วนะครับ พวกเขาเอง จะต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวกับความบาป และซาตานจะใช้ความว่างเปล่าที่เกิดขึ้นนะครับ มีส่วนผลักดันทำให้เขากลับใจจากวิถีบาปวิสัยบาปนะด้วยการที่เขาจะถูกทำลายถูกทำลายครับเกิดความทุกข์ยากลำบากในชีวิตครับ นะครับอาจารย์เปาโลก็คาดหวังว่าการทำแบบนี้ฮะ จะเป็นความหวัง ว่าการลงโทษนั้น จะทำให้เขาสำนึกผิดฮะและเขาเลิก จากพฤติกรรมความบาปนั้น พี่น้องครับ ถ้าปล่อยให้ซาตานทำลายร่างกายเขาและทำให้เขาหันกลับมาหาพระเจ้า ดังนั้น ถ้ามารซาตานสามารถทำลายร่างกายคืออาจจะทำให้เขาเจ็บป่วยทำให้เขาเกิดความยากลำบากในการเดินชีวิตและจะผลักดันให้เขากลับมาหาคริสตจักรพระเจ้าที่มีความรักความอบอุ่นเนี่ย มันเป็นเรื่องที่ดีครับ แต่ว่าการขับไล่ใครสักคนหนึ่งออกจากคริสตจักร ควรจะเป็นมาตรการสุดท้ายครับ สุดท้ายฮะ แต่ถ้าถึงมาตรการนั้นก็ต้องทำด้วยความรักฮะ ทำด้วยความรักเหมือนกับเขาเป็นลูกของเราฮะ ทำเหมือนกับบิดาลงโทษบุตรและ ต้องการให้เขานั้นเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมกลับมาเป็นคนดีเป้าหมายของการลงวินัยนั้นก็คือให้เขาสำนึกผิดและกลับมาในชุมชนผู้เชื่อได้ดังเดิมครับ ส่วนพี่น้องที่อยู่ในคริสตจักร บรรดาคนที่เพิกเฉยต่อความบาป นะ เพราะคนเหล่านี้นะไม่ตระหนักว่าการปล่อยให้บาปที่ชั่วร้ายนี้ดำเนินต่อไป มันจะส่งผลกระทบต่อสมาชิกคริสตจักรในวงกว้างเลยทีเดียวในอนาคตอย่างแน่นอนครับหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย นะคริสตจักรควรต้องตัดไฟแต่ต้นลมฮะคริสตจักรไม่ควรที่จะทนต่อความบาปเช่นนี้ เราทุกคนนะครับพี่น้องย้ำอีกครั้งหนึ่งมีหน้าที่รับผิดชอบ รับผิดชอบผู้เชื่อด้วยกันครับ ผู้เชื่อคนไหนทำบาป เกเร ต้องเตือนครับต้องเตือนต้องบอก นะสองสามคนเป็นพยานบอกครับศีบาลเรียกมาคุยฮะ นั้นที่น้องที่น้องที่รักครับ บาปเพียงเล็กน้อยทำให้คริสตจักรเสียหายได้เชื้อขนมปังเพียงเล็กน้อย ทำให้ขนมปังทั้งก้อนเสียก็เป็นได้ นะครับท่านที่รักครับคริสตจักรต้องไม่ทนต่อความบาปอาเมนไหมครับบาปที่เกิดขึ้นนะบรรดาผู้เชื่อ ตกอยู่ในโลกแห่งความบาป แน่นอนครับพี่น้องครับแม้ว่าเราอยู่ในโลกแห่งความบาปนี้นะ แต่ภายในคริสตจักร จะต้องไม่ทนต่อความบาป อาจารย์เปาโลก็ มองอีกมุมหนึ่งเหมือนกัน นะ แม้ใน แม้ในในคริสตจักรต้องจัดการเรื่องความบาปใช่ไหมครับแต่โลกนี้เต็มไปด้วยความบาป คริสเตียนก็อย่าเพิ่งแยกออกตัวออกจากโลก อย่าเพิ่งไปตัดความสัมพันธ์กับคนโลกนี้คนบาปคนชั่วคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเนี่ยอย่าเพิ่งไปตัดเขา เพราะว่าถ้าเราแยกตัวออกไปจากเขาแล้วเนี่ยการประกาศข่าวประเสริฐก็จะทำได้ยากขึ้นครับ เห็นไหมฮะ พี่น้องที่รักครับอาจารย์เปาโลบอกว่าเราเนี่ยไม่มีหน้าที่ในการตัดสินคนนอกนะครับ คนนอกเราไม่มีหน้าที่ตัดสินเขาครับแต่คนในคริสตจักร เรามีหน้าที่เตือนเขาเราไม่มีหน้าที่ตัดสินนะเรามีหน้าที่เตือน คนนอก วันหนึ่งครับพระเจ้าจะใช้เราในการพิพากษาพวกเขา ร่วมกับทูตสวรรค์ด้วยนะครับ พิพากษาทูตสวรรค์ด้วยพิพากษาคนเหล่านั้นด้วยพระเจ้าจะใช้พวกเรานี่แหละครับในอนาคตครับ ในบทที่หกครับเป็นเรื่องของการเกิดคดีความในหมู่ผู้เชื่อครับ ในบทนี้อาจารย์เปาโลให้วิธีการจัดการกับปัญหาระหว่างผู้เชื่อ ด้วยกันเองนะครับเพราะว่า ในบ้านเมืองที่เขาอยู่แม้ว่าที่ไหนก็ตามในโลกนี้นะครับแม้กระทั่งเมืองไทยมีกฎหมายบ้านเมืองครับที่ใช้ตัดสินข้อข้อขัดแย้งกันระหว่างประชาชน นะ คริสเตียนไม่ควรจะว่าความกันในศาล ที่พูดกันตามตรงเลยอาจารย์เปาโลก็บอกแบบนั้น เพราะในฐานะที่เป็นเราเป็นคริสเตียนเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ในเราครับ ไม่เพียงแต่พระวิญญาณบริสุทธิ์เท่านั้นแต่หัวใจของพระเยซูคริสต์ก็อยู่ที่เราด้วย คริสตจักรคือหัวใจของพระเยซูคริสต์ ถ้าคริสตจักรแตกแยกกัน สู้กัน หัวใจของพระเยซูคริสต์จะแตกสลายไปด้วยครับ ท่านที่รักครับ ดังนั้นคริสเตียนครับแม้จะมีข้อโต้แย้งข้อขัดแย้งกัน ก็ไม่ควรที่จะไปพึ่งพาคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าเพื่อจะมาตัดสินพวกเรา นะครับ ในฐานะที่เราเป็นผู้เชื่อเป็นผู้ที่พระเจ้าทรงมอบสิทธิอำนาจในการพิพากษาโลกและทูตสวรรค์ในอนาคตนั้น เราจึงไม่ควรจัดการข้อพิพาทขัดแย้งนะครับ ด้วยการให้คนอื่นมาตัดสินเราแต่เราเป็นคริสเตียนเราต้องตัดสินกันเองครับ หมายความว่าเราต้องมาพิจารณากันด้วยเหตุและผลและก็ หา ข้อไกล่เกลี่ยและก็ข้อขัดแย้งที่มันเป็นจุดตรงกลางนะครับเพื่อความเพื่อการสมานฉันท์เพื่อความปราณีประนอมความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน นะครับ สาเหตุที่คริสเตียนไม่ควรจะนำเรื่องราวของตนเองคดีความของตนเองไปขึ้นศาลให้คนไม่เชื่อตัดสินความเราเพราะอะไรรู้ไหมครับอันแรกเลยฮะ ผู้พิพากษาครับ ผู้พิพากษาเขาไม่ใช่คริสเตียนครับดังนั้นเขาตัดสินอะไรเราเขาไม่ได้คำนึงถึงหลักการพระคัมภีร์เขาไม่ได้คำนึงถึงค่านิยมของคริสเตียนครับ ก็ว่ากันตามกฎหมายของโลกนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือว่า เวลาเราขึ้นศาล ไม่เพียงแต่เราต้องการความยุติธรรมนะแต่เราต้องการจะแก้แค้น เราต้องการจะจัดการกับเขาในเขาสิ่งที่เขาทำไม่ดีกับเรา อาจารย์เปาโลบอกว่าแบบนี้ มันไม่ใช่แรงจูงใจของคริสเตียนครับ คริสเตียนไม่มีไม่ควรที่จะมีแรงจูงใจแบบนี้ นะ และอีกอันหนึ่งครับ จุดมุ่งหมายของคริสตจักรคือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันความรักผูกพันกันให้อภัยซึ่งกันและกันเหมือนอย่างที่พระเยซูคริสต์ทรงให้อภัยเราครับ พี่น้องครับ เราจะไม่ให้เรื่องความขัดแย้งการว่าความกันเป็นที่อับอายต่อสายตาของคนที่ไม่เชื่อพระเจ้าครับเพราะทำอย่างนั้นไม่เป็นที่ถวายพระเกียรติพระเจ้า และเรื่องต่อมาครับเป็นเรื่องของการผิดศีลธรรมทางเพศ เรื่องนี้ครับมันเกิดขึ้นจากความเข้าใจผิด เข้าใจผิดในพระกิตติคุณครับ เพราะว่า ตอนที่อาจารย์เปาโลมาประกาศครั้งแรกเนี่ยเขาเข้าใจว่า เมื่อรับความรอดแล้วเนี่ย มีเสรีภาพหลุดพ้นจากความบาป เขาจะทำอะไรก็ได้ ครับ จะทำอะไรก็ได้เพราะพระเยซูคริสต์รับโทษบาปไปแล้วบาปในปัจจุบันในอดีตและในอนาคตพระเยซูไม่เอาโทษเราแล้ว ถูกต้องครับเป็นเรื่องจริงครับเขามีเสรีภาพแล้วโอ้โหถูกต้องเป็นเรื่องจริงแต่การใช้เสรีภาพตามใจตัวเองตามใจเนื้อหนังของตัวเองนั้นเป็นเรื่องที่ผิดครับ การล่วงประเวณี และการผิดธรรมศีลธรรมทางเพศ ในเมืองโครินธ์นั้นถือว่าเป็นเรื่องแหม เป็นเรื่องปกติ นะ เนื่องจากว่า ในวิหารของเทพอโฟไดต์นะครับที่ตั้งอยู่ในเมืองโครินธ์เนี่ย เขาจะมีการบูชา เทพองค์เนี้ย ด้วยการใช้กามพลีครับ กามพลีหมายความว่าในวิหารนั้นจะมีโสเภณีชายและโสเภณีหญิงเป็นพันคนเลย ใครก็แล้วแต่ที่จะมานมัสการเทพเจ้าแห่งความรักนี้ จะต้องมีเพศสัมพันธ์กับ ทาสี นะทาสาที่อยู่ในพระวิหารของเทพอโฟไดต์นั้นครับ ท่านที่รักครับ อาจารย์เปาโลจึงกล่าวชัดเจนว่าคริสเตียนจะต้องไม่มีส่วนกับบาปอันนี้ฮะ จะต้องไม่มีส่วนเลยครับ ในปัจจุบันครับในประเทศไทยผมไม่แน่ใจว่ามีไหม กับการที่เข้าไปแล้วก็ไปร่วมประเวณีไม่ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่า เคยมีอาจารย์บางท่านบอกประเทศไทยก็มีแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าที่ไหนนะ ทีนี้ในประเทศไทยเนี่ย การ การบูชาด้วยการพีเนี่ยเราไม่รู้หรือไม่มีก็ไม่รู้นะแต่ว่าการเที่ยวซ่องโสเภณีเนี่ยมันยังมีอยู่ครับ คริสเตียนไทยอ่ะ ไม่ควรจะไปเที่ยวสถานที่อโคจรแบบนี้อาบอบนวดนะนวดกระปูนะ เที่ยวซ่องเที่ยว บาร์เที่ยวอะไรพวกเนี้ย ที่มันเป็นสถานที่ที่มันเกิดการล่วงประเวณีทางเพศเนี่ยคริสเตียนไม่ควรไปครับ ถึงแม้สถานที่เหล่านั้นสังคมนั้น จะบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาเป็นประเพณีเป็นวัฒนธรรมใครๆเขาก็ทำกัน แต่ เราไม่ใช่ใครๆเหมือนดังที่เขาเข้าใจครับเราคือลูกของพระเจ้าเราคือคนของพระเจ้าร่างกายของเราเป็นพระวิหารของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับเราเป็นของพระเจ้าร่างกายนี้เป็นของพระเจ้าเราไม่ได้มีสิทธิ์เหนือร่างกายของเราอีกต่อไปครับแต่พระเจ้าต่างหากมี สิทธิ์เหนือร่างกายของเราร่างกายของเรามีพระวิญญาณบริสุทธิ์อยู่ข้างในนี้ครับพระวิญญาณบริสุทธิ์จะเติมเต็มชีวิตเราสถิตอยู่กับเรา และพระองค์จะทรงช่วยให้เรามีชัยชนะเหนือเนื้อหนังเหนือความบาปเป็นอิสระต่อความบาปครับที่จะ นะดังนั้นพวกเราทุกคนครับที่เป็นคริสเตียนเราต้องพึงระวังครับเสรีภาพที่เราได้รับ นะบาปในอนาคตถึงแม้พระเยซูคริสต์จะไม่เอาโทษเราก็แล้วแต่ แต่เราไม่ควรที่จะไปทำบาปเพราะถ้าเราทำบาป เราก็ไม่ถวายพระเกียรติพระเจ้าเราก็ไม่รักพระเจ้าเราก็ไม่ดำเนินชีวิตให้สมกับเป็นบุตรที่รักของพระเจ้าครับพี่น้องที่รักครับเอาละครับนี่เป็นบทสรุปครับของพระเจ้าพระเจ้าในวันนี้ครับหนึ่งโครินธ์บทที่สี่ ห้า และหกครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ